สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิว SLIK Content Creator Kit นะครับ อันนี้เป็นตัวขาหนีบโต๊ะบวกกับตัว clamp หนีบโต๊ะที่ผมเคย preview ไปแล้ว เคยไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นไลฟ์ก็คือโชว์ฟังก์ชันทั้งหมดที่มันทำได้ให้ดูหมดแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะมาประยุกต์ใช้กับขาตั้งกล้องอีกทีหนึ่งนี่ ตอนนี้ผมมีขาตั้งกล้องตัวสูงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นของ Manfrotto Dual290 มันสามารถเอามาต่อกับขาตั้งกล้อง เพื่อถ่ายเป็น Top Table แบบยาวๆออกไปได้อีกนะครับ จากครั้งแรกนะครับก็คือมันใช้หนีบโต๊ะใช่ไหมแล้วมันก็จะมีระยะจำกัดอยู่ตรงกลาง แต่รอบนี้เราสามารถต่อออกมาได้ยาว แต่ว่าคุณก็ต้องซื้อขาตั้งกล้องเพิ่ม และต้องเป็นขาตั้งกล้องที่แข็งแรงด้วยนะครับ ไม่ใช่ขาตั้งตัวเล็กๆนะ เพราะว่ายิ่งตัวน้ำหนักห่างจากจุดศูนย์ถ่วงมากเท่าไหร่นะครับ ความมั่นคงแข็งแรงมันจะลดลงดังนั้นขาตั้งกล้องต้องแข็งแรงนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจะเป็นการรีวิวไอ้ตัวนี้คร่าวๆอีกรอบ และเป็นการประยุกต์ใช้กับไอ้เจ้าตัวขาตั้งกล้องที่มันแข็งแรงนะครับอ่ะเริ่มจากไอ้เจ้า Slik ตัวนี้นะครับ กล่องเป็นแบบนี้ กล่องสีน้ำเงิน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,190 บาททั้งชุดนะครับ ทั้งชุดประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะตรงนี้มันเขียนไว้อยู่ มี Creator Clamp อันหนึง มี Sliding Arm Mark II อันหนึงนะครับ แล้วก็มีหัวบอล SBH400AS อันหนึงนะครับ Creator Clamp นะครับ คือไอตัวนี้ตัวหนีบโต๊ะ ตัวหนีบโต๊ะเนี่ยคือตัวเนี้ยเป็นตัวหนีบ หนีบได้โคตรกว้างเลยนะครับ น้ำหนัก 540 กรัมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสกรูเศษ1ส่วน4นิ้ว จริงๆเอาไปติดกับหัวบอลเล็กๆได้ แต่ผมไม่แนะนำตรงนี้ ไอ้นี้เอาไว้ติดกับ Magic Arm เอาไปต่อไฟอะไรก็ต่อไปดีกว่านะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นสกรู3ส่วน8นิ้วได้ เพราะว่าจะมีอะแดปเตอร์ตรงนี้แถมมาให้ถอดออกได้นะครับ ตรงนี้ใช้เหรียญเนี่ยหมุนเนี่ยถอดออกได้ปึ๊บ ผลคือก็จะกลายเป็นสกรู3ส่วน8นิ้ว ซึ่งเราจะเอาไปติดเข้ากับฐานของขาตั้งกล้องได้นะครับ นี่มีสกรู3ส่วน8นิ้วอันหนึง และตรงฝั่งนี้มี3ส่วน8นิ้วอีก 1 อันนะครับ มี 2 ฝั่งนะครับ ดีงามมาก ผมใส่นี้ไว้ก่อนอันนึงแล้วกันสำหรับใครที่เพิ่งมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวประกอบร่างเดี๋ยวจะเห็นเองนะฮะ ไอตัวหนีบตัวนี้นะครับสำหรับพื้นเรียบเนี่ยกว้างสุดก็คือ 7.5 เซนนะครับ เนี่ยผมหมุนออกมาตรงนี้คือยาว 7.5 เซนนะครับ แต่ถ้าเป็นทรงกระบอกนะครับคือ 2-4.8 เซนพื้นเรียบมันจะได้ยาวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรงกระบอกก็สามารถหนีบได้นะครับ ก็คือเป็นท่อหนีบได้ เพราะว่าตรงนี้มาเราสามารถสลับฝั่งได้ โดยการที่เราไปขันไอหัวตรงนี้ออกปลดล็อกก่อนนะครับนี่ใช้สกรูหกเหลี่ยม หมุนออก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  ปึ๊บพอหมุนออกปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันขยับออกได้ แล้วก็หมุนกลับเข้ามา ปึ๊บเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ทีนี้เวลาหนีบอ่ะคือท่อมันใหญ่กว่านี้ไม่ได้หรอกมันก็ต้องขยับเข้าไปให้ไม่เกินเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้ฐานที่เป็นกลมๆเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 2.4 เซนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีท่อท่อหนึ่งเนี่ยเรามาเอาแคมเนี้ยไปหนีบตรงท่อสมมุติว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นท่อนะ คือหนีบเข้าไปเนี่ย ปึ๊บเนี่ยอ่ะ มันก็จะได้ตั้งแต่2เซนขึ้นไปเส้นผ่าศูนย์กลางของไอ้ท่อที่มันจะหนีบได้นะ2เซนขึ้นไปถึงประมาณ4เซนก็คือประมาณตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วตัวแคมวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้วิธีแบบหนีบเป็นท่อแล้วก็ใช้สกรู3/8 นิ้วนะรอบที่แล้วนะครับใช้หนีบโต๊ะให้ดูไปแล้วนะครับไปย้อนดูกันได้ ต่อไปก็คือหัวบอลอ่ะอันนี้เป็นหัวบอลธรรมดานะครับของ Slik ตัวนี้คือ SBH400AS เป็นหัวบอลธรรมดานะครับปึ๊บปลดล็อก1ข้อฟรีทุกแกนแล้วก็มีหักหัวเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะ ส่วนฐานตัวนี้ก็เป็นฐานแกนแพนนะครับข้างล่างเป็นสกรู3/8 นิ้วและ1/4 นิ้วนะครับติดได้ ทั้งคู่
ข้างบนเป็น Quick Release Plate ของเขานะครับ
ซึ่งสมมุติว่าตอนนี้ผมติดเข้ากับกล้องตัวนี้คือกล้อง Canon M50 Mark II นะครับฐานติดเพจไปเรียบร้อยแล้วติดแนวนอนแบบนี้ แล้วก็เวลาใส่เข้าไปก็คือ วางไปแบบนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะล็อกให้อัตโนมัติก็คือแล้วก็นี้ก็แน่นเลยนะครับแน่นเลย แน่นเลย เวลาปลดนะครับก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยดันออกมาปุ๊บ หัก แค่นี้ แล้วอีก2อันที่เหลือนะครับก็คือ sliding arm มีมาให้2ท่อนท่อนแรกเป็นตัวท่อเปล่าๆอีกอันนึงเป็นท่อบวกกับตัว sliding ตัวนี้เป็นข้อหักซึ่งอีกข้อหักเนี้ย เราก็สามารถล็อกได้ปรับมุมองศาได้อย่างที่เคยทำให้ดู วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะเอาอีกท่อนึงสอดเข้าไปในนี้ sliding arm นะครับหนัก530 กรัมความยาวเนี่ยทั้งหมดเนี้ยความยาวเนี่ย 49.7 เซนนะครับระยะการสไลด์คือ37 เซนคือไม่ได้สไลด์เต็มทั้งหมดนี้นะสมมุติว่าถ้าเกิดผมจะใช้งานนะผมต้อง ถอดไอ้นี่ก่อนต้องถอดไอ้ตรงปลายตรงนี้ก่อนปึ๊บหมุนออกมาตรงปลายมันถอดได้ ปึ๊บเพื่อจะได้สไลด์เข้าไปตรงนี้ ท่อนี้ ใส่เข้าไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดยังใส่ไม่เข้าได้แปลว่าตรงนี้มันล็อกอยู่เราต้องปลดล็อกก่อน ปึ๊บ อ่ะ รวมละสไลด์เข้าไป ปื๊ดแบบนี้นะครับพอมันสไลด์เข้าไปได้แล้วเราค่อยขันไอตัวปิดตัวนี้เพื่อไม่ให้มันไหลหลุดนะครับ โอเค เรียบร้อย ลักษณะของตัว sliding arm มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็น2ท่อนแบบนี้หักหัวได้เชื่อมต่อกันโดยที่ตรงปลายนะครับตรงปลายฝั่งหนึ่งตัวเนี้ยตรงเนี้ยเป็นสกรู1/4 นิ้วนะครับเอาไว้ติดกับอะไรนี่ไงหัวบอลตรงปลายอันนี้ผมก็ติดหัวบอลไว้แล้วกันคุณจะไปติดกับอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสกรู1/4 นิ้วนะครับ อ่ะตัวเนี้ยมันติดสกรู1/4 นิ้วได้ก็ง่ายๆครับคือตรงปลายเนี่ยมันก็จะเป็นหัวบอลไปเลยซึ่งเวลาคุณจะหักทำมุมอะไรเนี่ยคุณก็สามารถปลดล็อกตัวนี้แล้วก็ปรับองศาของกล้องตรงปลายได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปรับองศาเป็นแกนมากกว่านี้นะครับคุณปลดไอ้หัวบอลตัวนี้ก่อน มันจะมีอุปกรณ์อีก1ชิ้น ไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีมาให้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเป็นแกนตัว L ซึ่งมันก็จะมีอันนึงเป็น1/4 นิ้วแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น1/4 นิ้วเหมือนกันพูดง่ายก็คือเอาไว้ติดกับตรงปลายเนี่ยแหละโดยที่เราไม่ต้องมาหมุนนะมันจะมีตัวหมุนตัวนี้ให้อยู่ เราจับไว้แบบนี้ ก็หมุนล็อกตัวนี้เข้าไปเลยครับตัวหมุนอยู่ข้างบนแต่ว่าเวลาหมุนเข้าไปถ้าเกิดคุณหมุนเข้าไปเรื่อยๆมันจะติดนะครับดังนั้นมันจะมีตรงฐานเนี่ย ตรงแกนฝั่งฐานตรงนี้มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับเราต้องขยับให้ตรงร่องของมันก็คือเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นรูป สามเหลี่ยมชี้ถ้าเกิดดูตรงฐานเนี่ยก็คือมันจะมีร่องของมันอยู่นะครับก็วางเข้าไปให้ตรงร่อง แล้วก็หมุนนะครับ ปึ๊บนี้ แล้วก็หมุนล็อกให้แน่น เรียบร้อย นี่คือ sliding arm งั้นตัว sliding arm เนี่ยมันก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เนี่ยเป็นตัว L แบบเนี้ยที่ผมเคยทำให้ดูนะครับที่สไลด์ขึ้นตั้งขึ้นมาสไลด์แล้วก็ถ่ายมุม top ที่ข้างบนนะครับ ถามว่าไอ้ข้างบนเนี้ยต่ออะไรแน่นอนเดี๋ยวผมขอล็อกก่อนนะ ข้างบนนี้เราก็ต่อหัวบอลเข้าไปครับที่ หัวบอลที่เขาให้มาประกอบให้เสร็จก่อน ซึ่งเดี๋ยวไปหมุนที่หลังได้พวกนี้มันหมุนปรับได้หมดนะครับ พอต่อแบบนี้แล้วปุ๊บรู้สึกว่าตำแหน่งมันแปลกๆคืออีตรงฐานตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ข้อตรงเนี้ยมันปลดหมุนได้นะครับ คือถ้าเราล็อกตรงเนี้ยไอ้ตรง arm เนี่ยมันขยับไม่ได้ผมสามารถปลดล็อกตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้หัวบอลเนี่ยมันหมุนหักขึ้นมาได้แบบนี้หมุนได้ฟรีเลยเห็นไหมหมุนได้ฟรีเลย โอเค ทีนี้โดยปกติเราก็ไปเสียบเข้ากับอะไรครับ clamp ครับ ปกติไอ้ท่อนี้จะต้องสอดเข้าไปตรง Creator Clamp ตรงนี้นะครับแต่เหมือนเมื่อกี้นะครับตรง sliding arm เสียบเข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดตัวล็อกอยู่นะครับดังนั้นเราจะต้องปลดไอ้ตัวล็อกตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตรงปลายท่อกันลื่นปลายท่อไม่ได้เป็นสกรูอะไรนะครับสกรูอยู่ด้านในนะครับอ่ะเป็นท่อเปล่าๆแล้วทีนี้ก็สไลด์เข้าไปใน clamp ได้ โชว์แบบนี้ สไลด์ได้เลย พอสไลด์เข้าไปแล้วกันหลุดนะครับก็ เอาท่อนี้อุด เรียบร้อย ไอตัวนี้นะครับก็คือตัว Slik ตัว Content Creator Kit นะครับไอตรงนี้ก็คือขยับได้เนี่ยปลดล็อกมุมขา ตรงนี้ปึ๊บแล้วคุณก็ ปรับได้เลย ว่าใช้ตรงปลายเนี่ยตั้งเป็นแบบไหนแล้วแต่ อย่างในคลิปก่อนก็คือใช้หนีบโต๊ะใช่ไหมแล้วมันก็จะสูงอยู่แค่ประมาณหนึ่งซึ่งมันอาจจะอยู่ในเฟรมแต่ว่ารอบนี้เราจะเปลี่ยนครับไปใช้ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องที่ผมใช้นะครับก็คือ Dual290 นะของ Manfrotto อันนี้มีนานละเป็นขาตั้งกล้องที่จริงๆแล้วเนี่ยกลางเนี่ยมันได้สูงมากเลยนะครับผมกางให้ดูนี่ สูงแบบนี้ แล้วมันสามารถถ่าย top table ได้แต่ว่าเวลาหักหัวถ่าย top table เนี่ย เวลาถ่าย top table นะครับผมต้องบิดหางปลาออกใช่ไหมแล้วก็กดปลาลงไปแล้วก็หักหัวมันมาแบบนี้ แล้วก็เอาหัวบอลไปติดไว้ตรงปลายแต่ทีนี้ประเด็นก็คือตัวนี้มันอาจจะสั้นไปมันไปไม่ถึงโต๊ะหรือไม่ก็ผมอาจจะต้องขยับ หดขาลงมาสักหน่อยแล้วตั้งไว้แบบนี้เพื่อให้มันจะอยู่ถึงโต๊ะพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าผมหันมาดูข้างๆเนี่ยคือมันไม่ได้ยาวมากมันสั้นแค่นี้เอง แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดยาวมากปุ๊บเดี๋ยวมันจะเอนมาแบบนี้แต่ทีนี้เราอยากใช้ไอ้ขาตั้งเนี้ยแล้วก็ไม่อยากขยับให้มันเข้าใกล้โต๊ะด้วยพอขยับเข้าใกล้โต๊ะปุ๊บเดี๋ยวมันจะติดเข้ากล้องหรืออะไรก็ตามนะครับผมตั้งสูงเลย ตั้งไว้แบบนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมขอหดกลับเข้ามาอยู่ที่ center column เหมือนเดิม ปึ๊บนะครับล็อก เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัว Creator Kit ตัวนี้นะครับต่อนะครับต่อโดยใช้ ตรงนี้มันจะมีสกรู3/8 นิ้วอยู่นะเดี๋ยวผมจะหมุนตรงนี้เข้าไป อ่ะวางตรงนี้ เราจะหันตรงนี้เข้าไปต่อเข้ากับฐานใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถอด clamp เนี่ยเราก็ต้องหมุนไปทั้งอันนะครับซึ่งมันเหนื่อยนะครับก็จะมีอยู่2อย่างครับคือถ้าเกิดคุณไม่หมุนที่ clamp คุณก็ต้องมาหมุนที่ขามันนะครับ <laughs> ก็ได้หมดนะครับได้หมดอ่ะแล้วแต่ สมมติผมหมุนไปแบบนี้ล็อกไป ปาบ ค่อนข้างแข็งแรงปึ๊บ ล็อกหางปลาเรียบร้อยไอ้ตรงนี้ก็ปล่อยมันนะไม่ต้องไปสนใจตอนนี้รู้แต่ว่าผมได้แขนที่ยาวมากๆยาวอยู่ถึงตรงนี้แล้วอะ ตรงนี้ผมอยากจะให้มันตั้งขึ้นสูงสักหน่อยเพราะคือตรงนี้มันตั้งมาตรงแล้วไอ้ตรงนี้ตั้งขึ้นสูงสักหน่อยหรือจะตั้งตรงก็ได้นะครับสมมติเอาหนักสุดเลยก็คือตั้งตรงล็อกไว้ตรงๆปึ๊บ อันตรงนี้ผมอยากให้มันสุดนะครับดึงสุดผมก็ขยับมาตรงปลายนี้เลยนะครับมาลองดูกันสุดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ ผมมาวางไว้ตรงนี้ ไกลเลย วางไว้ไกลเลยทีนี้ปลายทางของผมเนี่ยคือกล้อง M50 Mark II ปั๊บ ต่อไป ถามว่าปลายขนาดนี้อันตรายไหมก็ยังมีความอันตรายอยู่นะถ้าเกิดว่ากล้องมันหนักกว่านี้นะครับแต่นี้ยังเป็นกล้องเล็กก็คือพวก M50 Mark II G100 G95 ไอ้พวกนี้ยังพอได้แต่สังเกตนะครับคือถ้าเกิดว่าผมออกแรงมากๆกว่านี้ปุ๊บเดี๋ยวไอ้นี่มันจะเอ็นตามแต่นี่ก็ถือว่าเอ็นตามน้อยนะคือออกแรงมากอย่างมากก็แค่ไอ้ตรงเนี้ยขยับแต่นี้ก็ทำให้มันยื่นไปได้ไกลละที่เหลือก็คือผมก็มาปรับตรงหัวบอลตรงปลายตรงนี้ผมปลดหัวบอลครับปุ๊บแล้วหักกล้องปุ๊บ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณจะปรับองศาของแต่ละอันยังไงละ แบบนี้ก็ได้มาเป็นแบบนี้ผมเปิดกล้องนะครับปุ๊บแล้วผมก็นั่ง อยู่ตรงนี้ แน่นอนมันแทบจะหลุดหัวผมไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามองจากมุมบนนะครับแต่เนี้ยมันไกลเกินไปสมมุติว่าผมอัดกล้องไว้ก่อนนะบันทึกนะครับ ปึ๊บ สมมุติว่าผมจะรีวิวตัว Panasonic Lumix G100 ตัวนี้นะครับภาพแนว M50 Mark II ขยับเข้าไปนะครับเราก็ต้องขยับไอ้ตัวเนี้ยหดเข้าไปข้างในผมก็ปลดล็อกข้อตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ สไลด์มันให้มันเข้ามาสั้นๆหน่อย ประมาณนี้ปรับมุมองศาให้มันพอดีกับโต๊ะ ประมาณนี้ เนี่ยแค่นี้ ผมก็ได้ภาพจากกล้อง M50 Mark II มุม top แล้วก็ไม่ได้หนีบโต๊ะด้วยไม่ได้มีอะไรมาขวาง มีแค่ขาตั้งกล้องที่มันสูงกว่าเดิม ได้ละ กล้องนี้ผมซูมได้ผมก็ซูมเข้ามานะครับ รีวิวกล้อง Panasonic Lumix G100 นะครับเป็นกล้องขนาดเล็กจอ flip ได้ แล้วก็มี Dial Ring นะครับทั้งหมด 1 2 2 ปุ่มนะครับมี Dial Menu 1 อัน เนี่ยก็ถ่าย top view ไปนะครับถ่ายได้ทั้งมุมแคบมุมกว้างอันนี้มุมกว้าง มุมกว้างอยากจะให้โชว์อะไรก็โชว์นะครับมีกล่อง Slik มาหนึ่ง ถ้าเกิดอยากกว้างกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเลย ultra wide แล้วฮะ ทีนี้ไอเนี้ยคือมุมยาวสุดยืดออกมายาวสุดนะครับที่มันทำได้ดูดิยืดออกมาได้ขนาดนี้นะครับก็พอดี ยังรับน้ำหนักไหวอยู่อันนี้คือต้องใช้ขาตั้งกล้องที่มันยาวและแข็งแรงนะโดยการที่หมุนเข้าไปที่สกรู3/8 นิ้วเลยครับมันยาวได้แบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าตั้งเป็นยาวๆโดยที่อันนี้ยังเป็นกล้องเล็กนะก็ยังสบายๆอยู่นะครับคือมันยังไม่ได้รู้สึกว่าขาตั้งกล้องรับไม่ได้นี่กลางสุดเลยนะแล้วก็ตั้งไว้ที่ center column แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือในกรณีที่หัว ฐานของขาตั้งกล้องเราถูกใช้นะครับผมก็จะไม่ได้เอาสกรู3/8 นิ้วไปใช้ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นแบบหนีบดูดังนั้นเดี๋ยวผมขอปลดกล้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้ครับถอดออกเดี๋ยวถอดออกถอดออกครับถอดที่หัวออก ปึ๊บ วางไปก่อน ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าตรงปลายตรงนี้มันถูกใช้อยู่ผมยังเหลือตัวแขนหลักของขาตั้งตรงนี้นะครับเราเอามาหนีบได้หรือว่าคุณจะมีไอตัวขาหนีบโต๊ะที่จะเป็นแบบของ Elgato ตัว multi-mount ตัวนี้ก็ได้นะครับหนีบได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ไอ้ตรงส่วนนี้แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้ตรงส่วนหนีบตรงนี้แล้วนะครับ สมมุติตรงปลายตรงข้างบนนี้มันมีอะไรก็ตามติดอยู่อาจจะเป็นหัวแผ่นวิดีโอหรืออะไรก็ตามนะครับจะใช้ตรงนี้หนีบไป นะครับปึ๊บหนีบมันที่ฐานมันเลยนะครับ เรียบร้อย แน่น หนึบ ส่วนตรงข้อที่ยังหมุนได้อยู่นะครับเราก็มา ผมก็หมุนล็อกตรงนี้นะครับเพื่อให้มันไม่ขยับ แล้วทีนี้ทำไง ปลดล็อกข้อที่1ข้อที่2เพื่อ หมุนลงมาและหักหัวหักหัวดู หักหัวมาเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 นี่เป็นแนวตั้งฉากแบบนี้เลย ปึ๊บล็อก ตรงนี้ไม่ขยับแล้วนะครับแน่นหมดทุกอย่าง ปึ๊บ ทีนี้ขาตั้งกล้องที่วางอยู่เนี้ยคือมันก็เลยวางได้อยู่ข้างๆมันก็เลยไม่กวนกล้องผมก็มา
เสียบเข้าไปที่เดิม
กลางมาก่อนนะครับแล้วก็ปลดล็อกกรึบล็อกจึ๊บจบ อ่ะมันก็ยังอยู่มุม top เหมือนเดิมนะครับมุม top เหมือนเดิม ตรงปลายตรงนี้ขยับใช่ไหมขยับเพราะว่าแกนตรงนี้มันไหลใช่ไหมครับ แกนตรงนี้ผมปล่อยกล้องปุ๊บไอเนี่ยมันไหลใช่ไหมมันไหลผมก็ต้องมาล็อกให้มันแน่น นี่ล็อกตรงนี้ แน่นปุ๊บไม่ขยับละเหลืออะไรอีกเหลือตรงหัว ตรงนี้ผมปล่อยแล้วมันไหลใช่ไหมครับเป็นเพราะว่าหัวบอลไอ้ตรงนี้ยังขันไม่แน่นนะครับ ปุ๊บขันให้มันแน่น เรียบร้อยไม่ขยับจบ ถ้าเกิดว่ายังมีไหลอีกคุณก็ลองดูว่ามันหมุนที่ตรงไหนครับมันหมุนที่ตรงนี้ มันหมุนที่ตรงนี้อ่ะนี่ บอลก็หักเข้ามา ปึ๊บเรียบร้อย ผลก็คือขาตั้งกล้องผมอยู่ข้างๆตรงนี้อันนี้ผมจับให้ดูนะเดี๋ยวมันเป็นสีดำมองไม่เห็นนะครับผมเอาแอบไว้ข้างๆและไอ้ตรงนี้คือหักเป็นตัว L มาข้างหน้าไอ้นี่ดีงามมากหักมาเป็นตัว L มาข้างหน้าแบบนี้เลยอย่างแรกมุมกล้องแรกตรงนี้ไม่เห็นกล้อง top ละอย่างมากก็อาจจะเห็นขาอยู่ข้างๆอีกนิดนึงนะครับส่วนมุมกล้อง A50 Mark II นะครับที่อยู่ตรงนี้มุมกว้างเนี้ยผมก็สามารถซูมเข้ามาได้อีก ชัดแล้ว ก็ถ่ายรีวิวไปแบบเนี้ยเหมือนเดิม เห็นไหม นี่ก็เหมือนเดิมครับทีนี้คุณอยากจะทำอะไรก็ทำได้แล้วอ่ะคุณมีขาที่แข็งแรงแล้วครับไอเนี่ยคุณสามารถหมุนนะครับบิดแล้วก็ให้มันสูงขึ้นไปได้อีกสูงขึ้นมาได้อีกสูงขึ้นมาได้ประมาณเนี้ย และไอ้นี่ก็คือหนีบอยู่กับขา คุณหมุนตัวล็อกปลดนิดนึงนะครับเพื่อจะได้หักไอตัวเนี้ยมาทางด้านหน้า เนี่ยปุ๊บ หักมาทางด้านหน้าทีนี้ก็คือปรับมุมตามใจอ่ะ หักตัวนี้มา ปึ๊บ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 เนี่ยทีนี้ก็หักมาได้หมดเลยครับอยากจะให้หักไปทางไหนจัดมุมยังไง ก็แล้วแต่เลยผมอยากแหงนตรงนี้ขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับผมก็เลื่อนทั้งหมดเนี้ยขึ้นไปหนีบไว้ชั้นบนๆตอนนี้ขาตั้งมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วผมก็หักตัวเนี้ยหักเอียงเข้ามาแบบนี้เพราะตรงปลายยังไงมันปรับได้ทุกมุมอยู่แล้ว เอียงขึ้นมาหน่อย ก็ได้ จบปลายตรงนี้ผมอยากหักเข้าไป ปึ๊บ ก็สูงกว่าเดิม เนี่ยผมสามารถหมุนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยผมหมุนขึ้นมาใช่ป่ะผมหมุนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ล็อก ส่วนตรงกล้องเนี่ยหัวบอลเนี่ยมันก็สามารถกดลงมาเพื่อปรับมุมกล้องลงมาได้อีก นะครับมันก็จะได้สูงกว่าเดิม คือถ้าน้ำหนักกล้องมันกล้องเล็กๆอย่างนี้นะครับคือใช้ขาตั้ง Dual290 เนี่ยประมาณนี้190 หรือ 290 ของ Manfrotto ก็ได้ขาตั้งที่มันแข็งแรงอ่ะ ใช้กับตัว SLIK Creator Kit เนี่ยมันโคตรสบายเลยสบายจริงตอนนี้คือหักมาเป็นแบบนี้นี่คือขาตั้งแล้วก็หักชึกชึก ชึกมาข้างหน้าแล้วก็กดลงมาก็จะเป็นแบบนี้ กล้องกลางเป็นแบบนี้ ทีนี้ไอ้กล้องมุมบนก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมกล้องมันก็คือหลุดเฟรมไปแล้วไม่เห็นนะครับก็ใช้ถ่ายงาน Content ได้ตามสบาย ทีนี้คุณก็ไปประยุกต์เอาว่าคุณจะเอาไอ้ขาตั้งตรงนี้คุณอยากเอามันมากางไว้ข้างๆไหมคือถ้าเกิดไม่อยากให้มันเห็นข้างๆคุณก็หลบไปไว้อีกฝั่งหนึ่งให้มันหลุดโต๊ะไปเลยแล้วก็ยื่นไอ้ขาเนี้ยหักมาเป็นตรงๆมาจากด้านข้างก็ได้นะครับอันนี้คือการประยุกต์ใช้ถ้าเกิดว่าคุณใช้กับขาตั้งกล้องที่เป็นขาใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสกรู3/8 นิ้วตรงนี้อีกอันหนึ่งซึ่งคุณสามารถเอา Magic Arm เล็กๆเอามาต่อเพื่อเอาไปเป็นไมค์บูมได้นะครับ เนี่ยคุณอาจจะไปหา Magic Arm เล็กๆแบบนี้มาติดไมค์บูมก็ได้แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์แปลงเป็น3/8 นิ้วเอาก็ได้นะครับอันนี้เป็นขนาด7นิ้วแล้วมันจะมีขนาด11นิ้ว24นิ้วอะไรอีกนะครับ จากมุมนี้ครับอะไรซ้อนกันเต็มไปหมดคือผม rig เยอะมากเนี่ยอันนี้คือ Magic Arm เล็กที่คุณสามารถไปติดได้นะครับ ส่วนไอ้ Manfrotto ตัวนี้มันคือ 244 RC ที่ราคาเท่าๆกับไอ้เจ้าตัว นี่ตัว Creator Clamp แต่ว่าลักษณะงานมันต่างกันอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับแบบอีกแบบหนึ่งแบบแรกที่ผมเคยทำพรีวิวไปแล้วก็คือหนีบโต๊ะตัวเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดว่าผมใช้ Manfrotto ไอ้เจ้า 244 RC ตัวเนี้ย มันจะยื่นออกมาได้แบบแข็งแรงและติดกับเสากระโดงเรือ สำหรับงานที่อยู่บนโต๊ะเท่านั้นมันก็จะใช้งบประมาณไอตัว 244 RC บวก035 Super Clamp ตัวนี้ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,900 มั้งเสากระโดงเรืออีกประมาณ 2,400 นะครับ 2,000 ถึง 2,400 แล้วแต่ ก็จะได้หนีบโต๊ะและปลายทางเนี่ยเป็นกล้องที่หนักได้ไม่มีปัญหาแต่ Manfrotto Clamp ตัวนี้เอาไปหนีบกับ Dual290 แล้วใช้น้ำหนักกล้องหนักๆแบบนี้ ไม่ work เดี๋ยวเอียงมันได้ในกรณีที่หักมานิดๆหน่อยๆได้นะครับแต่หักจนสุดปลายน้ำหนักมันไม่ไหวนะครับไม่งั้นคุณต้องถ่วงน้ำหนักแค่นั้นแหละแต่ไอตัวนี้ค่อนข้างใช้แบบยืดหยุ่นแต่คุณต้องลดน้ำหนักไอตรงปลายคือกล้องต้องไม่ใช่ GH5 อ่ะกล้องมันจะต้องเป็น G95 หรือว่าเป็น M50 Mark II G100 ZV-E10 อะไรทำนองนี้นะครับมันถึงจะพลิกแพลงปรับได้หลายๆท่าถ้าเกิดว่าใช้กับขาตั้งกล้องที่มันหดเข้าหดออกยื่นแล้วก็มีความแข็งแรงขาตั้งกล้องที่ผมแนะนำมี Dual290 นะครับมี 190 มี Manfrotto Befree GTX Pro ก็ได้นะครับไอ้พวกนั้นแข็งแรงหมด คือคุณจะเอาไปติดกับสกรู3/8 นิ้วตรงนี้หรือว่าจะเอามาหนีบข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับเอามาหนีบกับขาตรงนี้ก็ได้เพราะเอาจริงน้ำหนักมันไม่ได้เยอะนะครับตรงทั้งหมดเนี่ยมันแค่ประมาณ500กว่ากรัมเองแต่ว่าพอมันมีมวลอยู่ที่ปลายอ่ะมันก็พร้อมที่จะเอนแต่เมื่อขามันมีน้ำหนักอยู่แล้วเพราะ290มันเป็นขาอลูมิเนียมเป็นขาเหล็กเป็นขาอลูมิเนียมโลหะหนักเลยนะครับ แนะนำอย่าไปใช้ขาไฟคาร์บอนไฟเบอร์นะขาคาร์บอนไฟเบอร์มันไว้พกพาไปเที่ยวนะแต่ถ้ามันเล็กขนาดนี้แนะนำให้ใช้ขาที่มีน้ำหนักสักหน่อยจะดีกว่านะครับตัวนี้นะครับราคา 7,190 บาทนะครับมีขายที่ Zoomcamera ตัว Content Creator Kit ตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่เริ่มใช้งานกล้องตัวแรกๆตัวแรกราคาที่ไม่ได้แพงมากก็อย่างที่บอกไปครับไอ้พวก G100 G95 F Z 1000 Mark II กล้องเบาๆ ZV-E10 M50 Mark II อย่างเงี้ยเอาตัวเนี้ยไปใช้ตัวหนึ่งเริ่มแรกเอาไปหนีบโต๊ะก่อนแล้วก็ลองใช้ดูว่าเราปรับได้กี่ท่าและถ้าเกิดว่ามันสูงไม่พอคือมันมีหลายราคาหลายเลเวลไงอย่างแรกหาตัวนี้มาก่อนเนี่ยที่ผมจับอยู่ ไอ้นี่คือ Elgato Multi Mount Elgato Multi Mount เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนีบฐานแบบนี้คุณก็เอาไอ้ตัว clamp Creator Clamp Slik เนี่ยมันหนีบตัวนี้เนี่ยมันก็จะต่อขึ้นไปได้สูงขึ้นไปอีก เลเวล2เก็บตังค์เพิ่มนะครับอีกประมาณ 6,000 กว่าบาทขาตั้งกล้อง Professional Dual 290 ก็จะหนักแข็งแรงก็เอามาหนีบเข้ากับตัว Dual 290 ตัวเนี้ยทีนี้ก็พลิกได้อีกหลายท่าเพียบเลยครับเพราะว่าทั้งสกรูทั้งขาแล้วก็มีสกรูด้านข้างอีกต่ออะไรได้อีกเพียบอะ แล้วคุณค่อยๆซื้อ Magic Arm มาต่อใส่ไมค์บูมใส่ไมค์ shotgun หรือสุดท้ายจะปรับไปหนีบโต๊ะก็ได้แต่ข้อจำกัดของชุดนี้ไม่ว่าจะใช้กับขาตั้งกล้องหรือว่าหนีบโต๊ะนะครับแน่นอนกล้องต้องน้ำหนักไม่มากจนเกินไปจริงๆคำว่า GH5 ถามว่าได้ไหมได้แต่มันได้ในเลเวลที่แบบมันสุดปลายน้ำหนักของมันมันจะเริ่มเอนแล้วผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับคุณต้องดูน้ำหนักกล้องดีๆเพราะจริงๆสเปคอะหัวบอลอะรับได้2กิโลแต่คำว่า2กิโลนั่นคือตั้งอยู่แบบนี้ตั้งแบบปกตินะครับแล้วหมุนล็อกแน่นๆอ่ะ2โลไม่ขยับแน่นอนแต่ถ้าเอียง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 เป็นข้อๆแบบนี้2โลตรงปลายนี่ไม่รอดนะครับบอกเลยอย่าให้เกิน1โลแนะนำอ่ะคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบนะครับไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ